หนึ่งในล้านเผาทองคำได้ทองขาว จริงเหรอ สวัสดีค่ะพบกับร้านทองอึ้งเฮงหลีตราประตูชุมพลของเรานะคะ กลับมาเจอกันคลิปนี้ค่ะ มีคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมบางทีทองเป็นสีขาว เดี๋ยววันนี้พาไปหาคำตอบนะคะ สวัสดีคุณอินค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอิน มีเรื่อง
ทำไมล่ะครับ
สงสัยมากเลยมีคนมาถามเราอะค่ะว่า คุณขวัญทองเนี่ยซื้อมาแล้วบางทีเอาไปขายคืน แล้วพอที่ร้านเผาไฟ แล้วทองมันเป็นสีขาวแล้วเขาไม่รับซื้อ
โอ้โห
ตกใจมากเลยนะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
น่ากลัวมากเลยนะ มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ว่าจะเป็นทองจริงใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นไปได้ครับคือทองเนี่ยครับเวลาผลิตออกมาแล้วอ่ะมันเป็นสีทองนั่นแหละ
สีทองอะคือทองคำนี่แห่ละ
ใช แต่พอเอามาเผาไฟเนี่ย
ค่ะ
น้ำประสานมันออกมาแล้วน้ำประสานตัวเนี้ยมันต่ำ
อา ค่ะ
เพราะว่าทองเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันสูงมากกว่าปกติพอเปอร์เซ็นต์มันสูงมากกว่าปกติเนี่ย
อืม ค่ะ
น้ำประสานที่ออกมามันก็เลยต้องทำให้มันต่ำกว่าปกติก็เลยกลายเป็นสีขาวเคลือบอยู่บนทองครับ
อา อ๋อ ก็คือว่ายังเป็นทองคำเหมือนเดิมแต่สีเขาไม่ใช่สีทองแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่คือน้ำประสานมันออกมาเคลือบผิวทองเท่านั้นเอง
อา ซึ่งก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ใช่
หนึ่งในล้านจริงไหมคะ
คือต้องบอกก่อนว่างานเครื่องมันค่อนข้างหายากครับ
อา
งานรูปแบบเนี่ยมันขึ้นตัวเรือนด้วยเครื่อง
ค่ะ
อ่ามันก็เลยใช้เปอร์เซ็นต์ทองที่สูง
อืม
น้ำประสานมีน้อยเขาก็เลยลดเปอร์เซ็นต์น้ำประสานลงมา
อา โอเค
อืม
ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
ในหนึ่งล็อตที่มีการผลิตอะค่ะคุณอิน สามารถที่จะมีโอกาสที่จะเกิดแบบนี้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์หรือสัก
จริงๆสิบปีที่ผ่านมาผมเจอเส้นเนี้ยเส้นเดียวเลยนะ
จริงไหม
จริงครับ
เดี๋ยววันนี้จะมีมาให้ดูใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูว่าการที่ทองเนี่ยเป็นสีขาวแล้ว แต่ถ้าเกิดเอาไปขัดไปสี หรือว่าเอาไปชั่งจะเป็นน้ำหนักหรือว่าเป็นคุณภาพของทองอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวได้ดูกันท้ายคลิปนะคะอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วถามต่ออีกว่าพอเป็นสีขาวแล้วขายได้ไหมอ่ะ
จริงๆขายได้ตามปกติครับถ้าเจ้าของร้านหรือร้านนั้นเขารู้ว่าเออเคยเจอแบบนี้มาก่อน
อ้าว ค่ะ แล้วมีบางร้านที่ไม่รู้ด้วยเหรอ
เออบางร้านก็อาจจะไม่รู้ครับ
<laughs> จริงไหม พอเห็นเป็นสีขาวก็แบบไม่เสี่ยงไง
อ้าวตกใจใช่
อ๋อ
ทุกคนจะตกใจ
อ่ะไปต่อ ถ้าเกิดว่าขายได้แล้วราคามันจะถูกหักไหมคะ
พวกเนี้ยได้เท่ากันกับทอง เก้าสิบหกจุดห้า ปกติเลยครับ
ก็คือขายตามน้ำหนักทองปกติทั่วไป
ใช่ เพราะว่าถ้าทองออกมาจากร้านส่งแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
ทางสคบเนี่ยก็จะรับรองกับให้กับร้านส่งว่าทองเนี่ยเป็นทอง
อ่ะ
เก้าสิบหกจุดห้า จริง
ว่านี่คือทองแท้นะ เก้า เก้าสิบหกจุดห้า นะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างก็จะได้สิทธิ์ในการขายเรื่องของราคาก็ปกติเหมือนเดิม
ใช่ครับเขาเป็นคนรับรองทั้งหมดอยู่แล้วครับผมถ้ามันผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ
มาจากร้านส่งเนี่ยก็คือรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า แล้วเรามีคำถามคุณอิน ถ้าสมมติว่าพอมันเป็นสีขาวเนาะ อาจจะแบบบางคนไม่นิยมละ โอเค ร้านรับซื้อมา ร้านเอาไปหลอม แล้วทำเป็นเส้นใหม่ออกมา ได้ไหม
ได้ครับปกติก็คือตอนที่ร้านรับเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเอาไปหลอมผ่านขั้นตอนการ
ค่ะ
purify ต่างๆพอให้กลับมาเป็น เก้าสิบเก้า ก็ผสมใหม่เป็น เก้าสิบหกจุดห้า ได้เหมือนเดิมครับ
อ๋อ ก็คือเข้าสู่กระบวนการตั้งต้นใหม่ แล้วค่อยออกมาเป็นเส้นใหม่ที่จะเป็นสีทองเหมือนเดิมได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
จริงๆมันก็น่าสนใจนะ มันก็ไม่น่าไม่ค่อยน่าตกใจอะไรเนาะ
ใช
แต่เราว่าบางคนต้องกังวลใจคุณ
่
เพราะว่านอกจากจะเป็นสีขาวแล้ว
<chuckles>
จะเป็นทองปลอมหรือเปล่า จะเสี่ยงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีปัญหาแบบนี้ค่ะ เอามาหาเรา
ใช่ครับ
<laughs> ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ จะมาทำให้ดูว่าการที่ทองเนี่ยเป็นสีขาว แต่พอเข้าสู่การเทสของร้าน คุณภาพจะเป็นแบบทองคำสีเหลืองทองหรือเปล่า อ่ะ ไม่เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะว่า ทองขาวเส้นนี้นั้นนะคะ เขาเป็นทองคำจริงหรือไม่ค่ะ อย่างแรกชั่งน้ำหนักก่อนคุณอิน
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นทองคำแท้ เส้นนี้หนักอยู่ที่
หนึ่งบาทครับ
จะออกมาประมาณกี่กรัมคะ
สิบห้าจุดสอง ครับแต่ตัวนี้น่าจะหย่อนไปนิดนึงเพราะว่าเป็นการผ่านการใช้งานมาแล้ว
ค่ะ อ่ะ ก็จะสึกหรอหายไป
ใช
เดี๋ยวล่องดูนะคะว่าชั่งออกมาแล้วน้ำหนักจะเป็นเท่าไหร่ โอ้โห พูดเหมือนตาเห็น หย่อนไปนิดนึงจริงๆค่ะ เหลือ สิบห้าจุดศูนย์ ค่ะคุณอิงขา ก็คือมีการใช้งาน
เป็น สิบห้าจุดศูนย์ ใช่ไหมครับอืมอืมอืม
ใช่ ค่ะก็ไม่ไม่แปลกใช่ไหม
ไม่แปลกครับคือต้องบอกก่อนว่าถ้ามันต่างกันแค่หลักสองร้อยมิลลิกรัมอะไรเงี้ยครับก็จะไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าสมมติว่าต่างกันแบบ
ค่ะ อ่า ค่ะ เยอะเลย
หนึ่งกรัมสองกรัมเนี่ย
อ่า
อ่ะอันนี้น่าเริ่มแปลกแล้ว
โดนโดนตัดไปหรือเปล่า
<chuckles> ใช่
<laughs> ข้อหายอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเค เมื่อชั่งน้ำหนักนะคะ พิสูจน์ได้ว่าเป็นทองคำแท้ละหนึ่ง อีกอันนึงก็คือเราจะทำการฝนเพื่อจะดูสีด้านในของตัวเนื้อสร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าฝนแล้วออกมาเป็นสีทอง นั่นแปลว่านี่คือทองคำแท้
ใช่ครับ
ไปดูกัน เอาจริงนะ
<chuckles>
ถูแล้วนะ ขออนุญาตค่ะ ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่า โอเค อ๋อ
อ่า
เป็นสีทองคุณอินคะตรงนี้พิสูจน์ได้เลยว่านี่คือทองคำแท้แต่เพียงแค่เป็นสีขาวจากการใส่ส่วนผสมเข้าไป
จากน้ำประสานมาเคลือบ
มากกว่าปกติ อืม
อืม
นั่นเองนะคะอ่ะก็พิสูจน์ได้แล้วว่าหนึ่งในล้านมีอยู่จริงและหนึ่งในร้านก็คือเส้นนี้ เส้นเดียว ส่วนที่เหลือสีทองหมดนะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบคุณคุณอินนะคะ
ขอบคุณคร
เย้นะคะ
ับ
ก็อัปเดตให้ข้อมูลค่ะเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอทองที่เป็นสีขาวแบบนี้บ่อยๆนะคะ แต่นั่นหมายความว่าทองแบบนี้ค่ะเป็นทองจริงนะคะ เพียงแค่เวลาที่โดนเผาไฟแล้วนะคะเขาอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นสีทองเหมือนเดิม ซึ่งก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ไม่ต้องแปลกใจถ้าสมมุติว่าเจอแบบนี้แล้วจะเอาไปขายคืนร้านนะคะ ก็เลือกร้านที่น่าเชื่อถือนะคะ อย่างที่นี่ค่ะ ร้านทองอึ้งเฮงหลีตราประตูชุมพ
เย
ร บ๊าย้บาย ไปแล้วคลิปนี้
ลูกน้องเอามาให้ดูผมก็อ้าวเจอแล้วลูกน้องเราโดนรับน้องซะแล้ว <laughs> คือผมอะอยู่ในวงการทองมาสิบปีเพิ่งเจอเส้นเนี้ยเส้นแรก
เอ้ย ค่ะ โหถือว่าคุ้มค่าที่อยู่ในวงการแล้วแหละ หนึ่งในล้าน
<laughs>
ทั้งหมดนี้อยากลองเผาดูไหมคะ
ถ้าเผาหมดนี่ก็น่าจะดำแต่เก็บไว้ให้ผมขายนะครับ
<laughs> กี่ล้านทั้งหมดนี้
<laughs> โอ้โหเป็นเป็นยี่สิบสามสิบล้านอยู่
<laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ